สวัสดีครับพี่น้อง มาเข้าสู่ช่องเลิฟลี่อีสานบ้านโคกพี่น้องเอ้ยจังหวัดกันบ่น้อ หามา สัปดาห์หนึ่งพี่น้องพันในไทยคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน มื้อนี้มีแม่บ้านมา ทำความสะอาด Big Cleaning Day ให้ครับมื้อนี้ <laughs> ขัดโต๊ะล้างโต๊ะ ล้างถ้วยล้างชามพี่น้อง หกหลายทั้งขยะครับพี่น้อง จะได้เก็บออกเบิดเลยพี่น้องนี่ ว้าว ล้างพื้นนั่นจะจัดประมาณเป็นตาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ หกหลายครับ ห่างหายไปโดนเติบพี่น้องเอ้ยหันประสบอุบัติเหตุครับพี่น้องข้างมอไซค์ครับ นอนโรงพยาบาล3 คืน มาแต่ได้ออกมาครับ พักฟื้นนี่ เดี๋ยวบ่ได้ ไปถ่ายคลิปอิหยังให้เบิ่งนะพี่น้อง เลยมาถ่าย ทำความสะอาดหน้าบ้านพี่น้อง เก็บออกล้างออกให้เบิดเลยพี่น้องหกเลย รถกับท่านได้ล้างพี่น้อง น้องฝน <laughs> ทำความสะอาดให้วันนี้ ถือน้ำมันได้อยู่พี่น้องแต่บ่ทันได้ แห้งดีหายดีครับ ตรงนี้ก็บ่อเลี้ยงปลาดุกนะพี่น้อง ใหญ่บ่เป็นจักเทื่อบ่ได้กินจักเทื่อ ปั้นผ้าไว้ เดือออกมาแล้วพี่น้องเลือดล่างเบิดแล้วก็จังเก็บเขาคือเก่า ปิดขาส่ง คุณตัดสินเก็บขยะออกเนาะ ย่านหนูย่านงูมาอยู่ หนูคันงูมาอยู่แล้วมัน ตาย้านพี่น้องมันหกหลาย ของหลายหลายพี่น้อง เครื่องใส่เครื่องครัวเนาะไว้ข้างหน้าครับ นี่เป็นหมอลำ <laughs> โมเดลหมอลำ ถึงแม่น้ำเอ้ยข้าว ว่าสิเก็บหน่อยพี่น้อง หามัน เก็บหน่อยก็มีอันตรายหน้าฝนครับ
ไม่จากได้เลย
ข้างหลังเนี่ย ยังไม่ไปเลย <laughs> สิเก็บหน่อย <laughs> อยู่หน้าบ้านเป็นร่องน้ำอยู่พี่น้อง ตัดออกได้ แต่จะเลี้ยงนมเย็น <laughs> แดดร่มลมตกพี่น้องได้กางอันนี้ไว้เพราะช่วงนี้แดด ทะลุหลายและแสงสแลนเข้าไป นี่กรงเลี้ยงไก่เรื่องว่าสิห่างแล้วพี่น้อง เลี้ยงไก่น้อย
เล่นน้ำแล้ว
สิเล่นน้ำแล้วพี่น้อง ฮ้อนเราเปียกน้ำนั่นเลย แปรงบ่มีได้ใส่อันนี้ มีแปรงอันนี้นะแปรงยาว ที่เป็นด้าม
เออ ไม่บอก
หน่อยเอ้ยอยู่ผู้เดียวของหลายฮะ สวยว่ามัน ตีลั่งพี่น้องลั่งสวยเบิด ของหลายของหลาย หมอว่าท่านล่างอีกครับคน อยู่ผู้เดียวปันอยู่เป็น10คนพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นก็อยู่บ้านสวนพุ่นละมันก็อยากมาอยู่พี่ คนบ้านก็อยู่ในบ้านครับ ไปถือโอกาส Big Cleaning Day ล้างทำความสะอาดห้องจักหน่อยพี่น้องจ้า เดี๋ยวเราจะมาอีกครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ว้าว
สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยดีแล้ว เหลือแค่ถ้วยบางส่วนครับกำลังล้าง เฮ็ดจนค่ำพี่น้องเอ้ยชั่วโมงกว่าละ เอา ฝากเป็นกำลังใจเลิฟลี่แหน่เด้อครับบ่รู้ว่าสิถ่ายหยังให้เบิ่งเพราะว่ามันสิห่างหนุนผลเนาะ ย่านพี่ๆน้องๆหนีจาก <laughs> แล้วก็แชร์กดติดตามให้เลิฟลี่อีสานบ้านโคกด้วยกันครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะ ให้อาการป่วยหายดีกันเนาะพี่น้องอาจจะไปไทย ต้องทงลงคาหาแนวกินให้เบิ่งนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ